ปัจจุบันตึกที่สูงที่สุดในโลกอยู่ที่ไต้หวันสูงถึง 508 เมตร และมี 101 ชั้น มันคืออาคารไทเป 101 แต่คงอีกไม่นานละสถิตินี้กำลังจะถูกทำลายลง ชาวอาหรับกำลังสร้างตึกที่สูงกว่านั้นที่ดูไบค่ะ โดยจะมีความสูงถึง 560 เมตร และอีกไม่นานก็คงจะมีตึกที่สูงเกิน 600 เมตรแน่นอน ส่วนที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตของเราก็มีตึกของธนาคารคอมเมอร์สที่สูงถึง
สูงแค่นั้นเองเหรอคะเนี่ย
298 เมตร
ใช้โยให้กับธนาคารคอมเมอร์สหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะมันสูงไม่มากนัก ถ้าดูกันจริงๆแล้ว มันก็เหมือนคนแคระที่น่ารัก เมื่อเปรียบเทียบกับตึกที่สูงในระดับโลกอันที่จริงคนแคระที่น่ารักคุณโบนิ่งของเราก็มีชื่อเสียงในสาขาด้านการวิจัยตึกสูงคนหนึ่งนะคะ เขาพบบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจมาก ยิ่งที่ไหนที่มีแผ่นดินไหวบ่อย ก็ยังมีตึกสูงเกิดขึ้นมากมายเลย มันฟังดูอันตรายและก็ไม่น่าเชื่อ แต่คุณโบนิ่งบอกว่าไม่เป็นไร ไปดูกันนะคะทำไมเขาบอกว่าไม่เป็นไร
อันที่จริงแล้วนะครับคุณไอริชมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพที่ปลอดภัยจากแผ่นดินไหวและเทคนิคทางด้านสถาปัตยกรรม แน่นอนมันไม่เกี่ยวกับการใช้เวทมนต์หากแต่ว่าเป็นเรื่องของฟิสิกส์ อีกไม่นานเราจะเริ่มกันนะครับนี่ก็คือเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว และภาพเหล่านี้แสดงให้เราเห็นว่าพลังการสั่นสะเทือนนั้นมีผลต่อมนุษย์และวัตถุโดยรอบขนาดไหนเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะครับในความเป็นจริงแล้วบริเวณที่ปลอดภัยที่สุดเมื่อเกิดแผ่นดินไหวคือตึกสูงระฟ้า และนั่นก็เกี่ยวกับคำถามของเราครับ อันดับแรกผมต้องขอขอบคุณผู้ช่วยของพวกเรานะครับที่สร้างแบบจำลองตึกสูงเหล่านี้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับทีมฮาร์ดโฟครับขอบคุณครับ นี่คือเครื่องสร้างการสั่นสะเทือนครับที่เราใช้เลียนแบบการเกิดแผ่นดินไหว ส่วนนี้คือตึกจำลอง3ตึกที่มีการใช้เทคนิคทางสถาปัตยกรรมเข้าช่วยโดยเราจะติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างไว้ภายในตัวตึกครับโดยอุปกรณ์นี้จะบรรเทาการแกว่งของตัวตึกและช่วยให้เกิดความสมดุลเราจะสาธิตการสั่นสะเทือนโดยอุปกรณ์ที่ใช้คือแก้วน้ำพลาสติก3ใบที่บรรจุสารต่างชนิดกันครับ ขอบคุณครับ สารทั้ง3ชนิดมีน้ำหนักเท่าๆกันในแก้วนี้เป็นน้ำเปล่าข้างๆนี้ก็เป็นกรวดนะครับและในนี้เราใส่ยิปซัมที่แข็งแล้วลงไปถ้าผมเปิดเครื่องสร้างแรงสั่นสะเทือนแก้วใบไหนจะทนการสั่นสะเทือนได้นานที่สุดครับ
โอ้โห
คำถามของคุณโบนิ่งเนี่ยทำให้อิงโก้อึ้งไปเลยนะคะใจเย็นๆค่ะคำถามของเราก็คือแก้วใบไหนจะทนแรงสั่นสะเทือนและตั้งอยู่ได้นานที่สุดข้อ 1แก้วที่ใส่น้ำเปล่า ข้อ 2แก้วที่ใส่ก้อนกรวดเอาไว้ หรือข้อ 3แก้วที่ใส่ยิปซัม นี่เป็นคำถามสำหรับคุณค่ะอิงโก้
ผมขอคิดดูก่อนนะครับผมว่าแก้วที่บรรจุน้ำอยู่เนี่ยน่าจะตั้งอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าน้ำจะแกว่งตัวไปมาทำให้แก้วล้มก่อนแก้วอื่นๆผมอยากจะตอบว่าแก้วที่บรรจุกรวดอยู่นะครับเพราะผมคิดว่ากรวดเนี่ยน่าจะกองอยู่รวมกันอย่างหลวมๆทำให้สามารถป้องกันการเคลื่อนตัวได้มากที่สุดเลยผมคิดว่าขอตอบข้อ2ก็แล้วกันครับ
ก็ฟังดูเป็นเหตุเป็นผลดีนะคะคุณเลือกแก้วที่บรรจุก้อนกรวดนะคะ
ใช่ครับถูกต้องเลย
ค่ะตกลงคุณตอบข้อ2แล้วคุณล่ะคะแซนดี้
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะใช่ค่ะจริงค่ะใช่ค่ะฉันอยากจะตอบข้อนั้นเหมือนกันนะคะ
ไม่จริงมั้งคะ ทำไมไม่เลือกน้ำคะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะแกว่งตัวไปมาทำให้มันมีโอกาสที่จะล้มลงได้มากที่สุดซึ่งนั่นมันแน่อยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีน้ำอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะกระเพื่อมไปมาแล้วก็จะล้มลงมานะคะยิปซัม
แต่ว่ายิปซัมก็ดูมั่นคงดีนะคะ
ไม่น่าใช่ยิปซัมเลย
ก็เหมือนกันค่ะ
ยิปซัมไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาคารเหรอ
เออค่ะ
ไม่มียิปซัม
ไม่มียิปซัมเหรอ
ฮะ
เออ
ยิปซัมไม่ใช่แน่นอนครับ
ยิปซัมเหรอ ขอคิดดูก่อนนะ
เราจะตอบข้อนี้ไหมคะ
เอ๊ะจะเลือกข้อไหนดีนะ
ถ้าตามที่ใจคุณบอกมาคุณควรเลือก
เอาละค่ะงั้นจะขอตอบว่าก้อนกรวดเหมือนกันนะคะ
ใช่เราได้คำตอบได้แล้ว
ผมอยากได้ไอศกรีมสักถ้วยหนึ่ง
<laughs> เอาสิคะถ้าเราตอบผิดทั้งคู่จะว่ายังไงคะ
ก็เยี่ยมไปเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนี้ค่ะ
ตกลงว่าแซนดี้ก็ตอบข้อนี้เหมือนกันนะคะคุณบนนิ่งช่วยทำให้แผ่นดินไหวหน่อยค่ะ
ค่ะใช่
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเอาดาวบนท้องฟ้ามาให้คุณมากกว่านะครับคุณริชมัน ผมจะปรับแรงสั่นสะเทือนที่ระดับ3ซึ่งสามารถทำให้ถ้วยหล่นจากตู้หรือว่าฟันปลอมหลุดออกมาจากปากของอาม่าได้นะครับ คราวนี้ผมจะปรับที่ระดับ5นะครับคอยดูนะครับ โอ้โห มา เหนียวครับเหนียวยังอยู่ครับ คนทั่วไปอาจจะแปลกใจครับแต่ว่านักวิทยาศาสตร์ย่อมรู้ดี แก้วใส่น้ำจะสามารถตั้งอยู่ได้นานที่สุด ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าน้ำมีคุณสมบัติหน่วงแรงมากกว่ายิปซัมและก็หินกรวดไงครับแต่ว่าสภาพหน่วงแรงคืออะไรสารที่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกับน้ำจะตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนช้ามากเพราะโมเลกุลของมันจะเกี่ยวกันไว้อย่างหลวมๆกว่าโมเลกุลของหินกรวดหรือว่ายิปซัมนะฮะผมและเพื่อนร่วมทีมศาสตราจารย์ชไนเดอร์และดร.โอเลียนดราจะสาธิตให้คุณได้ชมกันเกี่ยวกับโมเลกุลของน้ำที่เกาะกันหลวมๆนะครับส่วนเพื่อนร่วมทีมของผมกลุ่มนั้นเป็นโมเลกุลของยิปซัมนะครับผมจะลองผลักโมเลกุลของน้ำให้ดูก่อนนะครับ อาฮะมันต้องใช้เวลาชั่วขณะหนึ่งเพื่อที่จะส่งแรงผลักต่อไปมวลของน้ำสามารถหน่วงแรงผลักทำให้เกิดการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยฟับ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 เห็นไหมครับนี่คุณอาจจะรู้จักดีจากดนตรีแนวฮิปฮอปครับหรือว่าวง No Angel นะครับเห็นไหมครับผลักก็ไม่ล้มผมจะแสดงให้คุณเห็นถึงความแตกต่างของสารอีกอย่างนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ครับยิปซัมมีลักษณะเช่นนี้นี่ไปเลยฮะ ไม่มีการหน่วง อันที่จริงในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยไม่มีใครใช้น้ำหรอกครับ สำหรับอาคารไทเป 101 ตึกที่สูงที่สุดในโลก การหน่วงนี้เกิดจากการใช้ลูกตุ้มเหล็กหนัก 600 ตัน ที่แกว่งไปมาได้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นลูกตุ้มถูกโยงอยู่ระหว่างชั้นที่ 87 กับชั้นที่ 92 มันสามารถแกว่งได้รอบทิศทางในรัศมีไม่เกิน 1.5 เมตร ลูกตุ้มนี้ได้กลายเป็นจุดสนใจของร้านอาหารชั้นบนสุด ทานอาหารไปดูลูกตุ้มเหล็กไปแบบขำๆกำลังฮิตมากในไทเปครับคุณเรชมัน
ขอบคุณมากค่ะคุณบุญหิ่งเราก็ได้เห็นกันแล้วเริ่มจากตอนแรก แก้วที่ใส่ยิปซัมล้มลงไปก่อน จากนั้นก็เป็นแก้วที่บรรจุก้อนกรวดเอาไว้ และแก้วที่ใส่น้ำยังคงตั้งอยู่